หยังวะมีแต่ตัวเทียบๆแต่ว่าเฮ้ยตัวนี้มาแล้วเอาเลยจังหวะนี้
นี่ครับพี่น้องเบิ้งนี่ครับผม นี่ ปากทอครับ นี่ครับทาง ห้อยตีนห้อยยังก็มีครับ นี่นี่ เลียนมานี่ นี่ครับผมทางมันเลียนมานี่เลียนมานี่ นี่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  นี่ขี้ไก่ผมถามันอยู่นี่ อ๋อ ผมถามันอยู่นี่ครับผม เผาไปถามันแล้ว จัดไปครับว่ามันจะสนใจวะ บ่ยอมดับอีกต่างหาก วู้ ขากินคนไปน้ำครับผม นี่ของแท้ ตามเครื่องถาเลยพี่น้องแบบนี้
มาครับพี่น้องในกล่องก็สิประมาณนี้เลยครับผม เอาแล้วพี่น้องมันมาจากทางบนครับผมเอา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 มันกระดึบขึ้นมาเห็นไหนน้อเห็นไหนน้อ รุ่นครับรุ่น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 ไม่รุ่นมาน้อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปีเข้ามาแล้วปีเข้ามาแล้วเอาละ บ่น่าพลาดพี่น้องมันปีเข้ามาใกล้แล้วเฮ้ยนี่นี่นี่มันเอาหญ้าไปกินแล้วกลับเข้ามาอีกเฮ้ยดมดมดมกัดหยังเงินกัดหญ้ากัดหญ้ากัดหญ้าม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 า เอ้ยเอาหญ้าไปกินวะ ของแท้พี่น้องเอาละ บ่น่าพลาดพี่น้องแบบนี้ตำเครื่องถ่าเลย เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเอ้ยเอ้ยนั่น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 อ้าวอ้าว อ้าวอ้าว <laughs> มันลอยคือไปทางเทิงพี่น้องเฮ้ยมันวนกลับขึ้นมาทางนี้ครับผม เอาละเอาละเอาละเอาแม่เอาแม่มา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 เข้าไปเข้าไปเข้าไปเลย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 เอาเอาเอาโอ้โห ไปอัดลาดพี่น้องเอาบัตรที่นี่มาไหมครับผม น่าจะเป็นคนละตัวครับ เฮ้ยตัวนี้บอก ไปไหนอีกนี่ตัวนี้คันเทียบบ่ แม่งตัวนี้เดินอ้อมลงไปทางน้ำครับผม เจ๋งเท ตัวแรกอ้อมข้างบนตัวสองมาลงไปทางน้ำอีหยังวะมีแต่ตัวเทียบเทียบแต่ว่าเฮ้ยตัวนี้มาแล้วเอาเลยจังหวะนี้ละเฮ้ยตัวนี้ตัวบักใหญ่เฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเฮ้ยตัวนี้ตัวบักใหญ่เอาเด้บักใหญ่นี่ไปไหนอีก โอ้โห บักใหญ่ตัวนี้เอาไหนเอาไหนไปใส่ดีไปใส่ดีกลับขึ้นมาก่อนกลับขึ้นมาก่อน แม่งลงน้ำลอยน้ำเลยพี่น้องโอ้โห มีแต่ตัวเทียบเทพ โอ้ยหนูหมายนี่นี่บ่คือแล้วพี่น้องเอ้ยเอาหยังมาให้กินก็บ่กินครับมันรู้จักหมดบ่ได้สิแตกคือเก่าอีหยังวะ